ทำลายอาถรรพ์ด้วยยันต์สุครีพ ทำไมถึงมีความเชื่อแบบนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mo Mutelu นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของยันต์อีกยันต์หนึ่งที่แทบจะเป็นยันต์ที่ถูกลืมไปแล้วนะครับนั่นก็คือยันต์สุครีพนั่นเองว่าทำไมก็ถึงมีความเชื่อกันว่ายันต์สุครีพเนี่ยสามารถทำลายอาถรรพ์ได้และยันต์สุครีพเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมสักเล็กน้อยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับสุครีพกันก่อนเลยดีกว่านะครับเผื่อว่าจะมีเพื่อนๆบางคนเนี่ยยังไม่รู้จักสุครีพนั่นเองนะครับผมสุครีพเนี่ยนะครับเป็นพญาวานรที่เป็นบุตรของพระอาทิตย์กับนางการอัจนานะครับผมเป็นทหารเอกคนหนึ่งของพระรามเป็นพี่น้องกับพญาพาลีนั่นเองเลยมีศักดิ์เป็นน้าของหนุมานด้วยนะครับ สุครีพเป็นพญาวานรที่มีผิวกายสีแดงเหมือนดังพระอาทิตย์ผู้เป็นพระบิดาและมีปากอ้าสวมชฎายอดบัตรมีความสามารถในด้านการรบและมีอิทธิฤทธิ์มากมาย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสุครีพเนี่ยก็มีความสามารถใกล้เคียงกับหนุมานเลยนะครับแต่ต่างกันตรงที่ว่าสุครีพมาสวามิภักดิ์กับพระรามเพราะว่าต้องการความช่วยเหลือจากพระรามนั่นเองแต่หนุมานเนี่ยนะครับมาอยู่กับพระรามโดยที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆนะครับลักษณะนิสัยของสุครีพเนี่ยจะเป็นคนที่สุขุมรอบคอบและเป็นผู้เสียสละแต่จะติดตรงที่บ้ายอบ้ายุไปหน่อยนั่นเองนะครับซึ่งบทบาทและเหตุการณ์สำคัญของสุครีพในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยนะครับก็คือตอนสุครีพหักฉัตรนั่นเองนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็เพราะว่า เมื่อนางสีดาถูกทศกัณฐ์จับไปพระรามก็ได้ทำการออกตามหาไปจนถึงกรุงลงกาและได้ส่งองคตให้ถือพระราชสารไปถึงทศกัณฐ์เพื่อที่จะขอนางสีดากลับคืนแต่ทศกัณฐ์ไม่ยอมและให้เสนาเข้าจับองคตองคตจึงฆ่าเสนายักษ์ตายไปสี่ตนเมื่อองคตฆ่าเสนายักษ์ตายแล้วทศกัณฐ์ก็ได้ยกฉัตรเพื่อบังแสงพระอาทิตย์ป้องกันไม่ให้ฝ่ายพระรามมองเห็นกรุงลงกาและเพื่อที่จะได้ฆ่าไพร่พลวานรได้อย่างสะดวก ส่วนพระรามนะครับก็ได้ยินเสียงไพร่พลวานรร้องกันโวกเวกโวยวายเลยนะครับอีกทั้งท้องฟ้าเนี่ยก็ยังมืดมิดลงเลยสงสัยนะครับผมถามพี่เพกไปพี่เพกก็บอกว่าเป็นเพราะทศกัณฐ์นะครับได้ทำการยกฉัตรขึ้นบังแสงอาทิตย์นั่นเองเพื่อให้ฝั่งพระรามเนี่ยมองไม่เห็นแต่ว่าฝั่งทศกัณฐ์เนี่ยยังมองเห็นนะครับพระรามนะครับก็เลยได้ส่งสุครีพไปเพื่อให้ไปทำการหักฉัตรของทศกัณฐ์และเอามงกุฎของทศกัณฐ์มาถวายแด่พระรามนั่นเอง แต่ฉัตรที่ทศกัณฐ์นำมาตั้งนั้นไม่ใช่ฉัตรธรรมดาเพราะเป็นฉัตรแก้วพิชัยโมลีฉัตรอาคมที่มีมาตั้งแต่สมัยสร้างกรุงลงกาเป็นฉัตรที่พระเจ้าปู่มอบให้กับทศกัณฐ์ไว้แต่สุครีพนั้นก็ได้หักฉัตรและทำลายอาคมลงอย่างง่ายดาย และนี่แหละครับเลยเป็นที่มาของความเชื่อที่ว่าผู้ที่สักยันต์สุครีพเนี่ยนะครับจะสามารถทำลายอาคมทำลายอาถรรพ์ต่างๆได้นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยยันต์สุครีพไม่ได้มีดีแค่นั้นนะครับยังเด่นในเรื่องของการติดต่อเจรจาในงานสำคัญต่างๆเด่นในเรื่องของมหาอำนาจเด่นในเรื่องของความคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยมอีกด้วยนะครับ และในการสักยันต์สุครีพนี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะสักเป็นแค่ตัวของสุครีพแต่ก็จะมีบางสำนักนะครับที่สักเป็นยันต์สุครีพหักฉัตรเลยก็มีนะครับผมยันต์สุครีพเนี่ยนะครับถือว่าเป็นยันต์ที่มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ไม่ใช่น้อยเลยนะครับแต่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่กลับไม่ค่อยเป็นที่นิยมกลับเป็นยันต์ที่ถูกลืมนั่นเองนะครับผมและเพื่อนๆล่ะครับมีคนไหนสักยันต์สุครีพกันบ้างล่ะครับคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแต่หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอย่างที่ผมว่าไว้ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Mo Mutelu ช่องกูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ